เที่ยวอีกแล้วนะวันนี้จะมาตกแต่งทางเดินตรงเนี้ย ให้มันเป็นทางเดินซากุระแห่งความรวด มากดไปที่คำว่า item edit แล้วก็กดตรงที่ item แล้วก็กดตรงนี้นะ ก็กดไอตรงนี้นะทุกคนเออกดผิดกดผิดตรงนี้ตรงนี้ แล้วขึ้นมา จะมีคำนี้อยู่อ๋อกดผิดกดผิดตรงนี้ตรงนี้ อันนี้อันนี้ ก็มีต้นไม้โผล่หนึ่งมาหนึ่งอันแล้วนะทุกคน มันก็จะกลายเป็นต้นไม้ที่มีความทรงจำและความมืดมน ท่านคนไม่เชื่อนะว่ากดตรงนี้กดตรงนี้นะจ๊ะ มาเดี๋ยวมาเปลี่ยนสีต้นไม้กัน เนี่ยเห็นไหม ก็ปรับให้มันเป็นสีปกติเพราะมันจะได้สวยๆ นี่นะทุกคนก็จะมา ตกแต่งบ้านให้มันสวยๆแบบงามๆอะไรแบบอย่างเงี้ยเนาะ คือมีความมโนนิดนึง ใครงงคำว่ามโนบ้างคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนมาโฆษณา
Shopee Low Price ถูกคุ้มทุกวัน เพราะเรามีสินค้าให้เลือกช็อป ทั้งสินค้า 9 บาท และ 99 บาท รวมกว่า 20,000 ชิ้นต่อวัน
น้องแมว
ห้ามพลาด Shopee Low Price ช็อปเท่าไหร่
อาตูดดงดง
ยังไงก็ถูกกว่าช็อปเลยที่ Shopee
ทุกคนใครเคยเป็นแบบเราบ้างปะเวลาดูวิดีโออะเห็นไหมต้องรอให้มันขึ้นตรงนี้ โอเคป้าย มาเริ่มตกแต่งกันได้เลย โอเค มาไม่ต้องไปสนใจมันละ มาตกแต่งต่อ เข้าไปที่ Item Edit ก็กดตรงนี้เลย เนี่ยทุกคนมันก็เริ่มสวยแล้วนะ วันนี้มีคนมาร่วมคลิปด้วย นะทุกคน เขาก็จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะว่าเขาฆ่าพอดีว่าเขาตายมาเกือบ10กว่ารอบแล้ว ในเกม Slendy นะ ใช่จ้า ฉันพรางตัวมาจากเกม yandere หรอ ใช่จ้าพรางตัวมาจาก Yandere Simulator นะทุกคน ก็ โอ้ยแมวอย่ามาเฟีย ก็จะตกแต่งไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน ตรงนี้ก็เริ่มสวยแล้ว ทุกคนมีแมวตายด้วยอ่ะ ก็จะตกแต่งให้มันเป็นสวยๆเลยนะ กด กด ก็จะได้ถนนแบบนี้นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยได้ถนนแบบนี้ ก็ มันจะเป็นทุ่งไม้เนาะ มา ทำการกดอีก นี่ไหม มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ ก็สวยเหมือนกัน มาทำกันต่อ ก็ที่จะมาทำก็คือปิดประตูตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นไฟนะทุกคน นี่ ไฟหน้าบ้าน เออเอามาทำไม เอามาตกแต่งจ้า นี่เป็นไงตอนเช้าอย่าเพิ่งเปิด โอ๊ย นี่นะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครแบบอยู่บ้านหลังนี้นะ ก็แบบจะโชคดีมาก เพราะว่าแบบเวลาแบบเปิดชั้นสองออกมาใช่ไหมเฮ้ย มีดอกไม้อะไรให้ดูเต็ม อะไรอย่างนี้ก็มโนไปนะทุกคน <laughs> มาตกแต่งภายในบ้านกัน ถนนได้แล้วนะ ต้นเนี้ยตรงเนี้ยมันยังว่างๆอยู่เนาะก็จะใส่เติมเป็นต้นไม้กันแล้วกัน คือต้นไม้ต้นนี้นะทุกคนจะมีความพิเศษกับเราเนาะ คือบ้านเราจะเป็นธรรมชาตินะ คือต้องกดบ่อยๆนะทุกคน ถ้าไม่กดบ่อยๆใช่ไหม คือต้นไม้ก็ไม่ออกมาให้อ่ะ เองคือต้องกดบ่อยๆ มา ก็ต้นไม้ก็เป็นประมาณนี้ ก็จะเรียงยาวเลยนะ ทิงกี้
หืม
ทิงกี้
อะไร
แกได้ยินฉันหรือเปล่า
ได้ยิน
ก็วันนี้มีคนมาร่วมคลิปด้วยนะทุกคน ก็ชื่อ อะไรจ๊ะ บอกชื่อทุกคนมาด้วย
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อว่าทิงกี้ค่ะ ทิงกี้จะเรียกสั้นๆว่าทิงก็ได้ค่ะ
หรือว่าเขาจะเรียกว่าคิงก็ได้นะทุกคน เพราะว่าเป็นพระราชา บ้า เขาไม่ได้เป็นพระราชา เขาจะมาเป็นลิงหัวโปกหนึ่งวัน ฉันก็ว่าเล่นกับเขาเป็นงั้นแหละ มาทุกคน ต่อไปจะมาทำโซน
เหงื่อตาย
ไม่เอาทุกคน เราจะมาทำโซนนี้กันเนาะ เพราะโซนเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับช่องพี่ปอ ที่พี่ปอจะทำสระว่ายน้ำนะ ก็ตรงนี้จะเป็นโซนตากแดดตากร้อนใช่ไหมทิงกี้
ใช่ครับผม
เดี๋ยวนี้ไม่พูดครับแล้วเนาะ
ก็พูดแล้วค่ะแต่ก็รู้ว่ามันต้องพูดแค่นั้นแหละ
ก็เดี๋ยวนี้นะทุกคนทิงกี้เขาเลิกพูดคำว่าครับแล้วนะ เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ชายแล้ว นี่นะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ คือมาตกแต่งบ้านเนาะ ก็อยากแบบให้บ้านมันสวยอะไรอย่างนี้ เนาะ ก็ตกแต่งประมาณนี้ คือจะมีร่มไม้เยอะมาก เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องต่อเติมเป็นร่มไม้อีกนะ แบบเพราะว่าบ้านเราไม่อยากให้แดดมันเยอะไง มาทุกคนขอเลื่อนไอ้นี้มา เพราะว่ามันเกะกะตรงคำว่าเมนูเนี่ย มา ต่อไปก็มาทำตรงนี้ต่อ คือแบบอยากให้บ้านเราเป็นร่มๆแบบเหมือนต้นซากุระในญี่ปุ่น นี่ก็เป็นประมาณนี้ บ้านเราดูเปลี่ยนไปเนาะ มาจ้า ตรงนี้ก็จะต่อเติมเป็นต้นไม้เล็กๆนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย บ้านของเรา นี่นะทุกคนบ้านของเรา คือสวยนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบเป็นคนที่ไม่ตกแต่งบ้านไม่ค่อยสวยอะ ก็จริงๆ วาดรูปก็สวยมากนิดนึง แต่ถ้าใครอยากวาดรูปสวยก็ต้องทิงกี้เลยนะจ๊ะ หรือว่าจะเป็น มาม่าฉันก็ได้ถ้ามาฉันก็วาดรูปเก่ง มาทุกคน คือต้นไม้นะ ขอเอา อันนี้มาไว้ข้างล่าง
น่าวาดรูปดีกว่า
ก็ คือต้อง มา แบบต้องทำต้นไม้แบบให้มันหมดเลยนะทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจว่ากดตรงไหนนะ กดที่ item บ้านของเราก็จะได้ประมาณนี้ นี่เลยทุกคน บ้านของเรานะตกแต่งก็ไม่ค่อยสวย โอ๊ยเงียบๆเลย อันนี้คือครั้งแรก ที่ตัวเองเสียงดัง มาจ้า ทุกคนวันนี้นะก็จะมา <laughs> ก็ตกแต่งบ้านก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก ก็เป็นคนที่แต่งบ้านไม่สวยอยู่แล้วอะ อันนี้เป็นงานวัดหรือเปล่าเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะทุกคน มันไม่ใช่งานวัดอย่างที่ทุกคน นี่ก็ตกแต่งเป็นประมาณนี้นะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน ก็พามาตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ย มั่วซั่วไป